โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลองเข้าระบบ Google Meet ดู ว่าหน้าจอมันมันจะขยับไหมนะครับ เมื่อกี้ลองลองดูไปแล้ว คือมันมันมีแค่เสียงเนาะ มีแค่เสียงแล้วก็ ไม่มีภาพขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองลองทดสอบดูอีกครั้งนะครับ ว่ามันเกิดเกิดจากอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูเนาะว่าจะได้เอาไปปรับใช้นะครับ เดี๋ยวครูแพ็กลองลองเข้าห้องนี้ดูขอเข้าไป W Y P underscore O E H E underscore X X N Z โอเคครับโอเคฮัลโหลได้ยินไหมครับ โอเคมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเช็คว่าภาพมันขึ้นหรือเปล่า โอเค ได้ยินนะครับ